สวัสดีค่ะ ใครรู้จักนมแพะบ้างนะคะ นมแพะในท้องตลาดมีหลายบริษัทมาก แต่บริษัทนี้เป็นบริษัทที่คุณหมอนำเข้ามาเองนะคะ เพราะฉะนั้นรสชาติจะหวานมันโคตรอร่อยหอมด้วยนะคะกลิ่นวานิลา เพราะฉะนั้นเหมาะกับใครบ้างเหมาะกับทุกเพศทุกวัยตั้งแต่เด็กนะคะ จนถึงผู้เฒ่าผู้แก่ เพราะฉะนั้นใครที่กำลังมองหาอาหารเสริมให้เด็กน้อยแรกเกิดนะคะ หรือแทนนมแม่ได้เลยนะคะ คุณควรกินนะคะ ใครอยากให้ลูกอดนมแล้วก็ให้ลูกกินนมแพะนะคะหนึ่งเขาจะได้วิตามิน A วิตามิน บี หนึ่ง บี สอง วิตามิน ดี มีแคลเซียม มีโปรตีน เพราะฉะนั้นเหมาะกับทุกเพศทุกวัย เด็กแบบเบาะได้กินคุณรู้ไหมเขาจะพัฒนาสมอง แล้วก็สร้างภูมิต้านทานให้คุณด้วย เพราะในนี้มีวิตามินดีนะคะ สร้างภูมิต้านทาน ป้องกันไวรัสทุกชนิดนะคะ โอเคเนาะ เพราะฉะนั้นเหมาะกับใคร คนแก่ที่กำลังกินข้าวไม่ได้ เบื่ออาหาร คุณชงนมตัวนี้ให้ท่านดื่มเช้ากลางวันแทนอาหารได้เลยนะคะ ก่อนนอนดื่มสักแก้วหนึ่งอุ่นๆ ท่านจะหลับลึกหลับสบายตื่นเช้ามาท่านจะรู้สึกว่าสดชื่นมากๆ สิ่งที่พี่พูดอย่าเพิ่งเชื่อนะคะ ถ้ายังไม่ลองกิน วันนี้มีโปรด้วยทักมา เดี๋ยวจะบอกให้ว่าโปรโคตรปังมากเลยนะคะ ตัวนี้ใครได้กินก็ติดใจ ใครได้ดื่มก็จะบอกว่าหอมยั่วๆนะคะ ใครที่มีเด็กน้อยนะคะ ให้กินเลยนะคะ ดีกว่าไปกินอะไรที่มันนะคะ เช่นขนมกรอบๆ ขบเคี้ยวมีอะไรคะ ผงชูรส มีแป้ง แต่ตัวนี้มีวิตามินเพียบเลยนะคะ แล้วก็ข้อสำคัญเด็กที่ยังกำลังเจริญเติบโตยังไม่ได้สูงแบบสุดขีดคือ ยี่สิบ แล้วไม่สูงใช่ไหมคะ ตัวนี้กินเข้าไปสูงแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์นะคะ เพราะเพื่อนลูกของเพื่อนดื่มไปนะคะ หนึ่งปีไปดูทีโอ้โหสูงเกินแม่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นใครที่มีลูกนะคะ อยากให้ลูกสูงกินนมเลยนะคะ กินนมเลยเขาจะได้สูงเนาะ ไม่อ้วนค่ะ ไปนะคะ